ก็ไม่ได้คิดว่าสวยอะไรมากมาย แต่ไม่รู้ทำไมมีแต่คนรุมล้อม เบื่อจริงๆที่ใครเข้ามาตอมไม่ยอมห่าง ก็ไม่ใช่คนที่ดีแสนดีมากมาย แต่ไม่รู้ทำไมมีแต่คนมารัก อยากให้รู้ว่านะว่ามันลำบากหัวใจ และเธอ เธอก็เป็นเหมือนกันใช่ไหม แม้ว่าเธอไม่พูดอะไร ก็พอเข้าใจว่าเธอรักฉันอยู่ แต่เธอชอบทำให้ฉันนั้นไม่แน่ใจ ฉันก็ชักไม่ค่อยแน่ใจ แต่ฉันก็คงจะไม่ได้คิดไปเอง
O M G I really don't understand this. นี่ฉันเข้าใจแล้วค่ะว่าทำไมเควินเขาถึงส่งฉันมา
คุณเหมือนดาวข้องใจอะไรเหรอคะ
ข้องใจค่ะ ว่าทำไมทีม พี อาร์ แล้วก็ Marketing ของพีมเนี่ย ถึงได้มีสติปัญญาคิดได้แค่นี้ พาคู่รักออกรายการ จัดโปรโมชั่นลดราคาแพ็กเกจสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้ทำให้ institutional image มันดีขึ้นมาเลยนะคะ
คะ Institution แปลว่าภาพลักษณ์ขององค์กร
ไปเอง มีแต่มโนนะ no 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 ไม่เลยสักนิด รักแน่นอน ยังคิดยังมั่นใจ หรือแค่เธอช่วยพูดมาได้ไหม คิดยังไง บอกทีว่าเธอรักใช่หรือเปล่า แค่อยากจะรู้ว่ารักไม่รักไม่ใช่ว่าใจร้อน แค่กลัวว่าเธอจะมัวแต่ช้าเดี๋ยวใครจะแย่งไปก่อน แค่พูดชัดๆจะรักไม่รักสรุปให้แน่นอน ฉันมัวแต่ช้าเดี๋ยวฉันไม่รักและอย่ามาอ้อนวอน